คือว่าของเออเนาะ เอ้ยเล็กกับเล็กก็คือเลิกใจง่ายคือหนังเลยพอ
ค่ะแม่น
เนาะ
ค่ะ
ถามหาโชคหาลาภจะได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินหรอกนะลูกนะจะได้โชคอยู่นะ
แม่
ใจเย็น จะได้โชคฉันได้เก่าชิบเหมือนเดิม มานํกันว่าท่านเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เก่าชิบเนาะ
สา
ครับผม
ธุให้ลูกได้เด้อปู่เอ้ยถือทุกงวดทุกงวด
ได้เก่าชิบได้เก่าชิบเมื่อทุกผู้ทุกคนว่าลูกว่ามันถึงมีขายบ่ละเก่าชิบ
ลูกยังบ่ได้จักใบเลย
ลูกหลานพ่อแห้งหลายคนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
สิดักไว้ตอนนี้แหละค่ะถึงฮอดปีถึงกุดขอนแก่นถึงโคราชก็สิได้อยู่ดอกว่าค่ะ
อันนี้ชื่อโนสุกีชิดพ่อค้าค่ะลูก
โนชุกี
ค่ะ
คิดพ่อค้า
ค่ะ
ก็ดีรู้เรื่องแหละเป็นพ่อค้าไม่ขาย ค้าขายหงายมือขึงนะลูกเนาะ นามสกุลก็ดีชื่อก็ดีไม่มีปัญหาแต่ว่าคนจะมาหาปัญหาให้เด้อ
เออ
เป็นจังไดล่ะค่ะพ่อ
ต้องฟังด้วย
จะหาปัญหามาให้เด้อ
ท้ายเกียท้ายเอาท้ายเอาบ่ค่ะ
ไม่ฉะนั้นระวังตัวให้ดีนี่บ่เป็นธรรมดา เคาะเข็นไม่หายบ่มือช้ำหาโชคหาราบจะได้เร็วๆนี้พอก่อนก้อนใจเติบอยู่ได้
เออ
ที่ได้โชคง่ายอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดวงดีดวงดีได้อยู่ลูกได้ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปค่อยกินค่อยทานไปแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ถือว่าสะสมบุญสะเวียงบุญถึงเวลาก็เบิกบุญได้ไม่นานเกินรอ
ค่ะ
คู่มือนี่เขาชื่อเต๋อเลย เร็วนะ เฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วเห็นเร็วขนาดเห็นขั้นตาแล้วพ่อก็สมองอัจฉริยะเหมือนกัน
ค่ะ
พ่อก็จะจัดให้ลูกหลานได้เร็วคู่กันปึ๊บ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 
สาธุ
ทิพหามือทิพหามือ
ค่ะ
ทิพหามือออกเทือนทิพหามือได้เงินเลย
บ่จนแล้วเนาะพ่อ ลูกหลานพ่อนี่บ่จนเด้อค่ะ
มันเปิดกันค่ะ
15 มื้อได้15 มื้อได้
ผู้ใดเชื่อฟังพอโอ้ เงินไหลมาเชื่อมา
สาธุ
ท้าวเวสสุวรรณบุญประท่านโชคลาภ
ค่ะ
ช่วงนี้เพิ่นมาแรงนะมาแรงเนาะ
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเก้าชุรุ่นเก้าชุรุ่นประท่านโชคลาภ ให้ลูกหลานรังไหลมาได้ทางบุญ ทางบุญทางกุศลพุทธนำบอกอชาราทางอานิสงส์ให้กับตัวเอง ทางเพื่อพบภูมิภายหน้านะลูกเนาะ
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็ช่าง เพื่อพบภูมิภายหน้าคนเวียนว่ายตายเกิดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
บ่มีไผดอกบ่เกิดบ่มีไผดอกบ่ตายเกิดมานั่งอยู่ตายเนาะ อายุ90ก็ตาย
คือบ่แล้ว
อายุ19ก็ตายลืมเอ้
ครับผม
ยแม่จะลืมก็ยังตาย
ครับ อายุ19ติปู่
ลืม19ก็ตายแล้วลืมเบ้าทิพก็ตายแล้วลืม
ครับผม
อ๋อ 19
ครับ
บ่มีไผรู้คำฟ้าเลยลืม
9 ค่ะ
ตายหมด
ครับ
เกลี้ยงคอรอ ตายแล้วก็โป้งขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นั่นแหละพอได้บอกว่า ให้ลูกร้านทำบุญสั่งไว้แล้วลูกเด้อเพื่อพบพุ่มให้หนาครับจักสิได้เกิดเป็นหยังผู้นั้นคนบ่ท่านได้เกิดกระตกหมอแล้วลูกมกใหม่
ค่ะ
หลายปีพันขาดเพื่อถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนาะลูกเนาะเพื่อถึงได้มาสะสมบุญ บ่ได้ทรมาน เฮามีโอกาสได้เกิดเป็นคนแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้สร้างแต่ความดีรู้จักกตัญญู รู้จักคุณพ่อแม่ รู้จักคุณครูบาอาจารย์แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ชีวิตจะได้เจริญขึ้นนะลูกนะ ผู้ใดทุกข์ผู้ใดหนัก ก็อธิษฐานจิตขอพรจากองค์ปู่ในของเฮาคือปู่ชีพขาวแล้วลูกเด้อ พร้อมกับปู่ตา ปู่บุญคุ้ม เพิ่นช่วยลูกช่วยร้าน ให้ปลดกรรมปลดเวรให้ลูกร้านอยู่ทวงกินเลยไม่อยู่ไม่กินไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่แล้วลูกเด้อ
สาธุค่ะ
แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งท่า
สา
ดึงให้ดึงรวยดึงให้ดึงได้
สาธุ
แต่ว่าผู้มักเอาเท่าไรแห้งเอาแห้งถูก
<laughs> ลูกหลานก็
ว่าขวัญคนอีกแล้วบัดนี้พอว่าฉันนั่งไปวัดบัดนี้เว่าเรื่องคนไปวัดได้ ไปทำบุญว่าฉันบ่มีหยังดอกมีแต่โปงกับไข่นวลนึงว่าค่ะ
แต่มันเต็มตาเดี๋ยว
แต่ว่ากระตาเอาไป ไง
มันถือใจแล้วค่ะปูค่ะนี่
เอาไม่ข้านไปนั่งเด้ไม่ข้านน่ะนะ
เอารถไปบ่เด้ค่ะปู
ข้างนาน่ะนะเอาก็เขาไงคือหยังเนี่ยเขาไม่ปั่นเนอะ พ่อคือไปหอดวัดคนไปร้ายหลายแล้วกี่หลายหลายนี่ของข่อยเด้อกองหนึ่งว่าค่ะ เขาเต็มอัดงัด อันกระตาไงก็เต็มอัดงัดบ่ เอามาบ่ได้ให้ข่อยเมื่อนั่งเลยจะเอารถมาด้วย
ใส่ตรงมานั่งมาติปู
เป็นจังขันเนาะคนเนาะ ให้งานว่าไปทำบุญเนาะ
เพิ่นท่านเหรอเด้อค่ะปู
ห้าเอาเมื่อเอาหลายก็เก่า
เพิ่นว่าอย่าเอาไว้เถอะว่าซั่นเอาไปโลดว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
อากะว่าเป็นหยังอ่ะเนาะ ทำ
ลูกก็เลยเอามาอีหลีน่ะ
ว่าเป็นหยังอันนี้เพิ่นใหายเนาะว่าได้ไปลากเอาได้ บ่เป็นพอบอกขวางได้พอบอกเพิ่มกิน เนาะ
ใจลูกหลายหลายเด้อนี่
กะจังทางตัว อันใดเพิ่นใหายเขาก็เอาไว้มันก็เน่าเนาะลูกเนาะ
ค่ะเพิ่นว่าจังซั่นค่ะ
เพิ่นว่ากินมาท่านว่าเป็นหยัง
ซื้อลอตเตอรี่มาสองใบจะถูกไหมจ้า <laughs> รางวัลน่ะ
ขายเมืองมันถือตัวถือว่า เป็นหยังคือแปลแต่โตมันถือมากเลย
สาธุ
มาหูจักควบใส่คือเรื่องอันนี้มึงจะเก็บถึงก็เก่าถู
ครับผม โอ้ 70 กับ
ค่ะ
90
ไม่จะตัวมันถือแล้ว
มีแต่ตัวมันถูกติปู่
ได้คือแบบเมื่อไปจ่ายนะ
หมดแล้ว
เมื่อแล้วบอก
ค่ะ
ว่าทั้งพ่อเบาโดมเนาะตัว
เทียนยังไม่ได้ถวายค่ะปู่
เออมือเคลื่อนพร้อมมันมาลูก
ค่ะ
ค่ะ
เอออ้าวให้มือโขกมือหลาบมือโขกมือหมานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเพียงทองแสง ทองแสงสว่างให้กับชีวิตให้กับครอบครัวแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ให้ลูกเดินเป็นทุกข์นำหลักทุกผู้ทุกคนได้มาหาพ่อแล้วลูกเด้อพ่อกะว่าม้วนชื่อๆนั่นแหละว่าไปหาประความมาจากวัดน่ะ
มันเป็นความจริงค่ะลูกบ่ว่าดอก
เออมากับความจริงพ่อเอามาความจริงเลย
ค่ะ
เนาะ
ลูกก็ไปน้อยๆเอามาเต็มตาคือเก่านั่นล่ะค่ะ
เออ ไม่เป็นบุญเนาะเพื่อ
ค่ะ
ดอกบัวงามบ่ค่ะปู่
กัดแกะ เพื่อกัดแกะกระท่านไปจังค่ะ
จัดดอกบัวมาถวายปู่งามบ่
ดอกบัวเฮียงสะอ่อนหลายบาท มาเห็ดงามกระดอกกระเดียแม่ผู้ใดคือมาเห็ดงาม
คนนี้สองคน
สองสามคนนี่ล่ะค่ะ
มาเห็ดเก่งกระดอกกระเดียงวดหนาเห็ดมาอีก
สา
ค่ะสาธุค่ะ
ธุ
เฮ็ดต้นบักขาวไงบาท
สา
จักคือกอดหุ่มบ่หุ่มละ
ดอกบัวก็จะใหญ่กว่าเก่าติค่ะ
จักคือกอดหุ่มบ่หุ่มละ
ค่ะ
มากว่าถึงมาก
ลูกขอจัก 30 ล้านเลยค่ะปู่
แต่เงินบ่มากว่าถึงมากยันเหลี่ยมมาทุกผู้ทุกคนดูนะ
สาธุ
ค่ะได้มาทุกผู้ทุกคนค่ะ
เนาะ มือจะพูดเหลี่ยมพูดไถมือจะพูดจกจกงามๆเนาะลูกเนาะ
อัน เป่ายาเป่าอันนั้นให้ลูกได้ค่ะนี่
อันใด
อันนี้ไปเฮ็ดนะยาเฮ็ดหวานนี่ค่ะ
โอ้ เออ เอาไปกินให้เข้าปวดขาปวดแข้ง
ค่ะ
เออ เอาไปกินแล้วหายมือโขกมือหลามือโขกมือไม้เอาไปกินแล้วผู้นาเลยๆกับขาวขึ้นเนาะลูกเนาะ
สา ธุว่าถึงใจค่ะ
คักแน่เนาะลูกหลานก็ได้เนาะคือพอกำลังบอกจะรู้อยู่เนาะว่าค่ะ
แม่นว่าถึงใจลูกค่ะ
อ้าว หายมือเดือดเป็นทุกข์แล้วลูกเด้อด้วยบุญบารมีองค์ปู่คือพระค้าคอยปกปักรักษารักษาลูกบ้านบ้านเมือง
เอาเลย
เออหายไปกินแล้วก็เป็นน้ำทักทึกน้ำอมฤตเจ็บขาปวดท้องปวดหัวหายทวงหายเข้าด้วยบุญบารมีหลักมือตกมือบ้าน สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นไร
ค่ะ ปู่จ้ะ บูชาน้ำมนต์
อะไร
ปู่ FC ยิ้มเพิ่นนั่นให้บูชาน้ำมนต์ให้ปู่
เออบูชาน้ำมนต์มันก็ดีอยู่เด้อล่ะ
ครับ ครับ
บูชาน้ำพอมันดีให้บูชาน้ำดีมาเป็นทามัน
ครับ <chuckles>
คืออะไรจะนำร้ายดื้อรางหนาเบ้าแห้งโพดเนาะ
ครับผม <chuckles> ครับผม
ได้มีแต่ชื่อหนัง
ครับ
เออให้น้ำมนต์ให้กินได้ว่าค่ะด้วยบุญบารมีองค์ปู่คือพระค้าองค์ปู่ได้
ขึ้นมา
ให้เป็นบานเป็นยาเด้อลูกหลาน ไม่เป็นไรเฮงแล้วก็รวยแล้วก็สุขภาพดีนะลูกนะ
ค่ะสาธุ
เออของยืมกับมือคือยืม
อัน FC ฝากมาปู่
เออมาลูกมา
ตาท่านได้แล้วครับปู่ได้แล้ว
ได้ไป
ได้แล้วครับ
เออได้แล้วบอก
ครับผม
มาเที่ยวหน้าติขั้นเดียวอยู่ว่าพ่อได้ปู่
ว้ายกระสองขั้นลูก
เนาะ
จะมาหามากระจอกป่านนั่นเอามาสองขั้น แห่มาลูกกันตัว
เออ
บ้านพ่อบ่อึดได้แบบมองจอดลูก เนาะ
นั่นล่ะเห็นหม้องจอดรถแล้ว
เมื่อใจคือขยับขยายออกไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้ลูกให้หลานได้มากราบคารวะหอปู่ที่พระค้ามาขอพรจากองค์พึ่งแล้วลูกเด้อ
ค่
ค่ะ
หลายพระองค์หลายพระนาง
ะ ค่ะ
ค่ะ
ปู่ชีพระค้าปู่ตา
ค่ะ
ปู่พุ่มปู่บุญคุ้มปู่นาคาเห็นไหมปู่นาคา
ค่ะ
คลิปข้อยคือบ่แล่นวะ
น่ะพร้อมกับปู่พิฆเนศเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เสริมบารมีเสริมบารมีขึ้น ให้อีร่างหลาได้ผ้ามูเฮกมูฉางแล้วลูกเด้อ
สา ธุ
ช้างไปเรื่อยๆพุทธนำบอกอช้าราเดี๋ยวนี้กำลังฉาง คือฉาง กำแพงวัดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ช้าราแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
กำลังดำเนินงานกำลังจะถึงพร้อมประตูโค้ง
สาธุขอบารมี
ประตูโค้งก็ใกล้คือแล้วแล้วนะ
ค่ะ
ช่างเฉยกับว่าเฉยนะเฮ็ดงานดีดีแล้วว่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแต่สะอ่อนกันทั้งว่า
เนาะช่างดูแล
เป็นแต่ให้ติวคือหนังเลยลืม
ครับ ยิ้มจะเอาไปให้อยู่ปู่
อ๋อถือปากไปให้รู้หวังหวัง
ครับ
ให้ได้น้ำมูชาติตุ่มชาติแรกก็เลยเนาะตากแดดหลายน่ะ
ครับก็มี FC ครับมี FC อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ฝากมาให้ทีมงานช่างเสยอยู่ครับ
มาว่ะ เห็นทางถือทำงานดี
ครับผม
ซื่อสัตย์และอดทนนะ
ครับผม
ซื่อสัตย์และอดทน พอคนผู้จังคันว่ะจังถึงจะเริ่มทำงานดี ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เกินไป พ่อก็พิจารณาแล้วถือว่าผ่านเนาะทางถือเนาะ
ผ่านแม่นบ่ปู่
ผ่านถ้าตัวบ่ผ่านมาถือเลย
ครับ
กำลังถางชาราเช้า19ต้น
เสา19ต้นเนาะปู่เนาะ
เก่าต้นแล้วน้องบ่ไปไสดอก
เพิ่มคือแล้วได้ยืน19 แล้วนะ
ครับ
ว่าหาชิบหามาหน่อยกูเอา19
ค่ะ
เอาให้ช่างเสยได้ฟ้อนจักเทื่อเด้อปู่
19บอกช่างเถอะแล้วว่าปูตาทางหลวง
ปู่ตาสั่งด่วนเนาะครับเนาะ
19ก็คือ19ว่าจังคือแล้ว
ครับผม ครับผม
บ่ได้รอเลยกับไผแล้วยืมแล้วบอกแล้ว
<laughs> ครับผม
19แล้ว
ครับ
เป็นจังทางอ้าวอวยพ่อให้ลูกให้หลานนะลูกเนาะ
พออีหลาก็เป็นนางรำเด้อสิเก่า
มาร่ำให้พ่อบอก
อ๋อไอ้บ่ได้ย้านแล้วค่ะพ่อ
งวดถึงมาร่ำถึงไม่ของเงาอีกแล้วยืม
โอ้ยแฮงมักตัวค่ะโอ้ยแฮง
ครับ
เบาเรื่อง
บ่เว้าเรื่องคือกันบ่
นางร่ำความหวัง ไม่ใช่เด็กน้อยเห็นบ่พอเห็นได้บ่เอาเด็กอ้อ
อ๋อถ้า
อายุ15ก่อน อัน90นั่งเบิ่งซะก่อน ยังไม่ถึงคิว 90
เออ บ่เอาติค่ะรุ่นนี้
ผู้ใดเขี่ยวมาก็นั่งเบิ่งซะก่อนพอว่า
รุ่นนี้เอาไว้ก่อนติค่ะเอา 15มาดิ
เอาไว้ข้างหลัง แต่ว่างวดนี่90บ่แน่นะ เนาะพอเบาเรื่องงวดก่อนเนาะ
ค่ะ
เห็นบ่นางรำ จิ้มริมบ่ยิ้ม น่ารักบ่
ครับ
เมื่อจะพูงามๆเห็นบ่
มีแต่ผู้งามๆครับ
ชงเฉิมเล็กหน่อยไปละยืมเอ
อยู่แถว้ท้ายก็งามเด้อล่ะปู่
ย อนาคตของชาติแถวหลังก็งามดู
ก็งาม <laughs> ครับผม
งามดูเนาะยืมเนาะ ก็งาม มาเปิดกันค่ะ นั่นน่ะเพราะฉะนั้น เด็กน้อยกับหูจักเนาะ
ครับ
หูจักฟ้อนหูจักร่ำต่างๆตัวเป็นเด็กดีก็อย่างนั้นแหละ
มักหม้องใดก็ปู่พิเศษเสียงฮ้องติ
มักเสียงกี
เสียงกรี๊ด
ว่าท่านว่า
<laughs>
พ่อกระตกใจป้าไปนึกว่าไปว่าแต่เขามวนนะพอตัว
เออ
ว่าแต่ พ่อกำลังออกลีลาดูเนาะ
ครับผม
มวนคักมวนแน่ยังว่า จะอ่อนรู้เรื่อง
ครับ
มวนถึงมาจังไรก็ถือเอาอีก
ครับผม
คือเอาง่ามง่ามง่ามก็คือ
เอาแค่
เด็กเล็กเด็กน้อย ให้เขามีอาชีพมาลูกเนาะ
ครับผม
มาละ คือว่าเด็กน้อยมีความคิดมีปัญญาเนาะ
เอาให้ลูกหลานแข่ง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 โลดเด้อปู่เด้อมันค่อยจะม่วน
กระแข่งไปนั่นแข่งไปได้คือ19ให้ถามเลย
19แขนเลยบ่ปู่
มันแข่งว่า
เก้าแขน
ครับผม
19กับ90นะมัน
19กับ 90
โอ้ยนอนประชันกันคักๆนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
19กับ90แล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่สาธุ
นะ พ่อถือไหวพ่อให้ลูกให้ร้าน
ครับผม
มือโฉกมือหลักมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
สาธุ
ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาเดินทางปลอดภัย
เต็มเป๋าไปเด้อปู่เด้อ
สาธุ
ไร้กังวลเดินทางปลอดภัยฉันยาใจคนละ90เหมือนเดิม
สาธุสาธุปู่
แล้วลูกเด้อจะเดินจะเดินทุกตัวมาจะเดินลูก
ยิ้มก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาช่วงเช้าๆของวันที่7ครับผมของวันที่7เนาะครับเนาะครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้แอดยิ้มครับมื้อนี้ก็ขอให้โชคๆมั่นๆนะครับเด้อตัวเลขมื้อนี้ครับสำหรับ แนวทางเนาะครับเนาะแนวทางที่ FC จะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานครับมื้อนี้ครับผมอยู่ตัวเลขรายวันครับรายวันของปู่ตาเฮาเนาะครับเนาะครับก็ จะมีตัวเก่าตัวเดิมนะครับบักข้าวสวนเก่าครับบักข้าวสวนเก่าคือเก่าล่ะครับเอาไปจัดไปหาครับทะเบียนรถแอดยิ้มก็อย่าลืมเด้อมื้อคืนนี้ออกไปแตงโม มื้อ
ออกแล้วค่ะออกแล้วเป็น14ยังประมาณ
โอ้ออกแล้วนะครับเนาะแต่ว่าก็ตามอีกนะครับตามอีกแน่เด้อครับเด้อ ครับผม ครับนี่ก็ เป็นตัวเลขมื้อนี้ครับที่ FC มาจากจังหวัดโคราชเนาะครับเนาะ FC มาจากจังหวัดโคราชครับ FC เพิ่นมาจากจังหวัดโคราชเพิ่น ในน้ำต้นมะขามใหญ่ครับมาเฮ็ดสัญญาใจกับปู่อีกแล้วครับได้ นำต้น เงินหรือว่าต้นผาป่าครับมารวมเฮ็ดรวมสร้างครับทางหอทางหยังก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามหรือว่าได้โชคได้หมานแล้วก็บ่ลืมอยู่ทางหอนะครับเนาะยังมาซอยเฮ็ดซอยสร้างคือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตากระดลบันดาลให้ลูกหลานของปู่มีโชคมีหมานนำกันสู่ผู้สู่คนผู้เพิ่นเดินมาทางไกลครับก็คือ FC ครับมาตั้งแต่มืองานนะครับมาจากชลบุรีเนาะครับเนาะครับมาจากชลบุรีขอบว่าศรัทธาปู่ครับจุล่อจนนะครับเมื่อวานก็เป็นวันพระคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็บ่เข้ามาครับเพิ่นมาตั้งแต่มืองานกับวันที่5ครับวันที่5เมื่อวานนี่กับวันที่6มื้อนี้วันที่7นะครับเนาะ2มื้อเป็น3มื้อนี่แหละครับครับเพิ่นเดินทางมานอนรอ กว่าจะฮอดมื้อนี้ครับมื้อวานนี่เพิ่นก็นอนพักผ่อนเบิดมื้อครับมื้อนี้ด้วยความตั้งอกตั้งใจของเพิ่นเพิ่นบ่ยอมกลับบ้านครับเพิ่นก็แอดยิ้มก็เลยให้เพิ่นขึ้นสักการะกราบไหว้ปู่ก็ขอให้เพิ่นสุขๆมันๆด้วยความตั้งใจของเพิ่นนะครับเด้อให้เพิ่นถูกรางวัลที่1ครับมีมา5 6คนก็ถูกรางวัลที่1เนาะครับเนาะเมื่อบ้านครับนี่แหละครับความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจักหน่อยเนาะครับเนาะผลบุญนั้นครับจะขึ้นหาสู่ FC หรือว่าลูกหลานปู่ชีปะขาวปู่ตาทุกท่านเนาะครับเนาะครับตัวเลขมื้อนี้ครับปู่ก็ยังให้สัญญาใจกับคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่โคราชเนาะครับเนาะสัญญาใจก็คือ90คือเก่า ปู่บอกว่าสัญญาใจถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วสิได้สัญญาใจของพ่อใต้ต้นมะขามใหญ่แล้วครับ90เนาะครับเนาะครับพ่อแม่พี่น้องกำลังนั่งรับประทานอาหารช่วงนี้ประมาณ2โมงกว่าๆเนาะครับเนาะก็กำลังจะเข้าไปเฮ็ดงานครับก็เห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านไปผ่านมาก็ดึงนะครับเด้อดึงไว้ด้วยครับ
ตัวไหนเรายิ้มกันยิ้ม
ครับให้ทิปสร้างเสยว่าเสา19ต้น
โอ้เสาสิ
เสา19ต้นนะครับเด้อครับงวดนี้ละสร้างเสยสิได้ฟ้อน
ค่ะ ค่ะ
ครับสิได้ฟ้อนได้ฮู้ว่าซั่นปู่ว่าบอกให้ยิ้มครับเป็นตาให้ทิปสร้างเสยว่า แอดยิ้มก็เลยบอกว่าจัดให้สร้างเสยให้ได้ฟ้อนอ้อมเสาแน่นะครับปู่ก็เลยบอกว่า19ต้นว่าซั่นว่าเสา ครับผมแต่ว่าปู่กะทาง FC อยู่ต่างประเทศเพิ่นกะให้ทิปมาผ่านมาทางช่องแอดยิ้มเนาะครับเนาะจะไปให้ทีมงานสร้างเสยครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆนะครับเด้อที่ มองเห็นครับคุณค่าของทางทีมงานครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาเนาะครับเนาะดลบันดาลให้ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาเด้อครับเด้อครับสำหรับท่านที่ทำงานเดินทางเดินทำงานก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังด้วยความปลอดภัยเนาะครับเนาะสำหรับพ่อแม่ที่มาแต่ต่างจังหวัดเดินทางกลับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องกลับขึ้นบ้านหาฮอดหม่องฮอดซองให้ด้วยความปลอดภัยนะครับเด้อให้มีแต่โชคแต่หมานรถแก่เงินแก่ทองกลับมาบ้านโดดวันที่16หรือว่าวันที่17เนาะครับเนาะได้แก่ต้นบักขามใหญ่มาฝากปู่ครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านครับตั้งจิตอธิษฐานได้ก็ขอให้สำเร็จทุกประการสำหรับคลิปนี้การถ่ายทอดสดแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้แอดยิมก็ขอสวัสดีครับ